ปัจจุบันเป็นครูข้างถนนทำงานอยู่มูลนิธิปกป้องเด็กครับ
วันนี้เราจะตามติดชีวิตครูอาร์ตกันครับ จะไปดูกันว่าคุณครูจะไปหาเด็กที่ไหน ไปดูกันครับ
ไปเดินเลยครับ
ตามครูมาครับ สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ครูมีของมาฝาก เหนื่อยไหมทำงานตั้งแต่เช้า ดูที่มีอะไรบ้าง โอเค อ่ะสุดหล่อ รู้แล้วว่าหิวใช่ไหมออกบ้านมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม อันนี้ของหนูจ้า งานของครูเนี่ยเริ่มต้นจากการเข้าไปคลุกคลีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กๆเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเขาไว้ใจเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างใช้เวลาแต่ถ้าทำสำเร็จ ก็คุ้มค่ามากๆ เด็กๆเป็นไงบ้าง กินอะไรกันหรือยัง เหรอ นี่ออกจากบ้านมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
วันนี้ขายได้หรือยัง
พอเด็กๆเขาเริ่มไว้ใจแล้วเนี่ยครูก็จะค่อยๆถามเขาว่า
ข้าวมาฝากมีขนมมาฝาก
อยู่ที่นี่ได้ยังไง บ้านอยู่ที่ไหนเป็นคนไทยหรือเปล่า
นี่
เพราะว่าเราจะได้ช่วยเขาได้ถูกจุดเด็กแต่ละคนเนี่ยมีที่มาไม่เหมือนกันครูข้างถนนเนี่ยจะมีหลักการทำงานแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือ เด็กต้องได้รับประโยชน์มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้
ครูอาร์ตครับ แล้วทำไมครูอาร์ตถึงสนใจมาทำอาชีพนี้ครับ
ผมคิดว่า เด็กทุกคนที่เกิดมา มีสิทธิที่จะมีชีวิตรอดครับ มีสิทธิ ที่จะได้อยู่อาศัยในที่พักที่ปลอดภัย มีสิทธิ ที่จะได้รับการดูแลด้านโภชนาการ
นี่ทำกันตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ด้านสาธารณสุข
ฝาก
ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค และที่สำคัญที่สุด
ตัวเล็ก
คือมีสิทธิที่จะได้รับโอกาสทางการศึกษา เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยออกจากบ้านมาออกมาเพราะว่าทนสภาพบีบคั้นภายในบ้านไม่ไหว ถูกลงโทษรุนแรง ถูกล่วงละเมิด ครอบครัวแตกแยก ถูกทอดทิ้ง รองลงมาเลยเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องความยากจนครับ เด็กๆต้องหาเงินเพื่อเอาชีวิตรอด บ้างก็ไปเป็นขอทานไปขายพวงมาลัย ไปเช็ดกระจก แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะหาเงินได้ไว ได้เงินเร็ว ก็หนีไม่พ้นทำสิ่งผิดกฎหมาย ไปลักขโมยไปขายบริการ หันมาเสพยาค้ายาเสพติด แต่ถ้าเด็กๆได้รับโอกาส พวกเขาจะเริ่มมองเห็นทางเลือกในชีวิตมากขึ้น วันหนึ่ง พวกเขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่ง ที่ได้สร้างคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติได้ครับ ผมไม่เคยหมดหวัง